สวัสดีครับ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  สวัสดีครับสวัสดีครับ
อัปเดตหน่อยซิเข็มจีราเป็นยังไงแล้วบ้างคะ
เข็มจีราแล้ว หนักมากเลยฮะล่าสุดมาคือเดี๋ยวจะบอกว่าเป็นซีนที่ อุ้ย
ยังไงยังไง
เป็นซีนที่สนุกเล่นแล้วสนุกเอาง่ายๆอ่ะเป็นซีนที่เล่นแล้วสนุกแล้วก็
สนุก ครับ
รู้สึกว่าพี่ๆนักแสดงทุกคนรวมถึงพี่ๆที่มาร่วมงานกับเราอ่ะแต่ละคนแบบมืออาชีพมากเลยฮะเป็นบางคนเป็นอาจารย์เหรอเนี่ยพูดได้ไหม
ครับ ได้
ใช่บางคนเป็นอาจารย์
หรือเปล่า
ครับ ก็ถือว่าพี่ๆนักแสดงแบบทุกคน
ครับ
เก่งเก่งจริง
ใช่แต่ว่าโลล่าสุด ค่อนข้างที่จะ เจอกับโลที่
ตอนนี้เข้าโลลำบากแล้วเหรอคะ
เกิดอภินิหาร ตอนนี้เริ่มลำบากขึ้นเรื่อยๆ
ลำบากขึ้นเรื่อยๆครับ
โลเปลี่ยนไปทุกคิวแต่คิวล่าสุด ของแท้
ของแท้เลยใช่ไหม
อันนี้คือเรามีผีในกองแล้วเหรอ
เราเริ่มเจออะไรแบบผิดตกปิ
จริงเหรอ
ที่มันไม่ใช่ที่มันแบบว่าแปลกตา บางคนเริ่มแบบโอ้ยเจอตะปูวางที่พื้นมั่งโดนนั่นโน่นนี่แบบโอ้ยเกิดนั่นโน่นนี่ที่มันปกติมันจะไม่เกิดอะแบบเรื่องเล็กๆน้อยๆแล้วทำไมมันต้องดันมาเกิดในคิวที่13
เจออะไรอ่ะ อืม เขาทำงานไม่เสร็จแล้วไปวางหรือเปล่า
14อันนี้มันก็ต้องมีคำตอบทางไสยเวทอยู่แล้ว
พี่ทีมอาร์ตหรือเปล่า เขาวางไว้ยังไม่ได้
อ๋อใช่เขาวางไว้เขาลืมเก็บมันจริงๆมันไม่ใช่เรื่องผีสางอะไรหรอก
แต่ว่ารอบที่แล้วตอนไพลอตเราได้ยินเสียงนะรอบนี้มีมาหรือยัง
ตามนั้นเลยฮะ
ผมไม่แน่ใจเหมือนกันอ่ะแต่ล่าสุดเห็นพี่เติ้ลออกมาโพสต์ยังไม่ได้ไปสอบถามว่าพี่เติ้ลเจออะไร ครับผม
แต่น้ำปิงได้มาเป็นแบบหลังๆได้เป็นกลิ่นแทน
จริงเหรอ
เป็นยังไงเป็นยังไงเล่าหน่อยสิเล่าหน่อยสิ
เรามี sense หรอน้ำปิงเรามี sense หรอหรือยังไง
กลิ่นอะไรกลิ่นพี่เก่งหรือเปล่า
ตัวเก่งก็หอมอยู่นะ ไม่น่าไม่ใช่กลิ่นเก่งเหรอ
เออ
ได้กลิ่นหมาเด็ก
หมาเด็ก
กลิ่นหมาเด็ก
ในกองไม่รู้เหมือนกันว่ามาจากไหนแต่อยู่ดีๆมันก็สัมผัสได้ถึงแบบกลิ่นหมาเด็ก
กลิ่นหมาเด็กมันเป็นยังไงคะ
กลิ่นมันจะออกดื้อๆซนๆดื้อๆหน่อยตาแป๋วๆ
อ่า
ต้องการ attention นิดหน่อยแต่ก็อยากอยู่คนเดียวบ้างบางที เขาจะชอบแกล้งเราให้เราช็อต
หมาเด็กนี่ตามันสีน้ำตาหรือเปล่า
สีน้ำตาลนิดนึง หมาเด็กเขาจะเป็นตาแบบชามุกอะชาไข่มุกอะ
อ่
เห็น
อ่าเรียว
า
แล้วแบบ
เซนัสอะไรแบบเนี้ยเหรอ
ประมาณนั้นนะ
พยักหน้า
อะไร
พยักหน้า
ผมพูด
ไม่
ถึงหมาเด็ก
ผมอ่ะผมดูน้องหมาเยอะไงผมรู้ว่าน้องหมาเด็กเป็นยังไงผม repost บ่อย
แล้วเราได้กลิ่นหมาเด็กจากยังไงจากซีนไหนอะไรอย่างเงี้ย
มันมีบางซีนเราก็อยู่ดีก็ได้กลิ่น เพราะว่า เราแบบว่าอยู่ในสถานการณ์บางสถานการณ์แล้วเราก็อุ๊ย กลิ่นมันเริ่มมา
อืม
เพราะแรกๆมันไม่ค่อยมีกลิ่นหมาเด็กเท่าไหร่แต่หลังๆกลิ่นหมาเด็กมันแรงขึ้น
อืม
เพราะว่าหมาเด็กไม่ใส่เสื้อหรือเปล่า
เรื่อยๆ ใจ มันอยู่ที่พฤติกรรมมันกลิ่นมันออก
ใส่ อ๋อ แล้วพฤติกรรมมันเป็นยังไงคะน้ำปิง
เป็นพฤติกรรมที่น่าเอ็นดูแล้วกันนะครับ ตอนแรกเราเห็นเราก็ยังงงว่า จริงเหรอ เขามีก็มีหมาเด็กอยู่ในกองเราด้วยจริงๆเหรอ
ไม่น่ามีนะ
แต่ว่า
พี่ว่า
แล้วมีอะไร
น่าจะเป็น หมาโตแล้ว
หมาโต
แล้วมันเป็นยังไงคะพี่เก่ง
อะไรนะครับ
หมาโตมเป็นยังไง
มันก็จะเคร่งขรึม สุขุมนุ่มลึก ใช่
แสดงว่าในกรณีมีหมาเด็กกับหมาโต
มีเยอะเลยฮะหมาเด็กหมาโต
แล้วเป็นเพื่อนกันหรือเปล่าคะหรือหมาเด็กหมาโตเป็นแฟนกัน
แต่ก็
จริงๆเขาก็ เป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องเป็นได้ทุกอย่าง ครับผม
แล้วเขาอยากเป็นกับแกหรือเปล่า
อ้าว อันนี้ก็ต้องถาม
ถามหมาใหญ่อะ ประมาณนั้นครับก็ในกองก็มีอะไรประมาณนี้แหละ
เรียกได้ว่าตอนนี้คือในกองก็คือเริ่มแบบเข้าสู่สิ่งยากๆขึ้นแล้วใช่ไหม
อะไรนะ
ซีนยากครับพอสมควร
อ๋อยากยากยากครับ
เพราะว่าหลังๆมันไม่ได้ยากแค่แบบเราแต่ว่ามันยากด้วยกันที่เราต้องเหมือนประชันปะทะคารมกับแบบนักแสดงที่บางทีเขาแบบมากประสบการณ์อะไรเงี้ยอย่างเช่นแม่นกน้อยอ่ะเรารู้อยู่แล้วว่าเขาเป็น
ครับ
performer มากๆการแสดงของเขาการพูดการจาอะไรมันฉาดฉานเพราะว่าเขาต้องสื่อกับคนที่อยู่ไกลที่สุดของเวทีได้อ่ะ
ใช่ ครับ
แล้วเราพอมาเจอเขาเราเลยรู้ว่าอันนี้แหละของจริงแบบ
เก่งแม่เก่งมากๆเลยใช่ครับ
ใช่ใช่
เรื่องนี้ได้ challenge ตัวเองยังไงบ้างจากที่แสดงมาหลายเรื่องมาถึงเรื่องเนี้ย
อ่ะยังไงคุณผ่านมาหลายเรื่อง
โอ้โห ก็ผ่านมาเรื่องเดียว
อ๋อ
เอาจริงๆผมว่าผมยังเป็นน้องใหม่สำหรับวงการมากๆเลยครับเป็นน้องใหม่สำหรับวงการเป็นน้องใหม่สำหรับสายงานของซีรีส์ด้วยฮะใช่ก็รู้สึกว่ามันท้าทายทุกอย่างเลยแม้แต่การ setting ของพี่ๆทีมงานอะไรแบบนี้แล้วเราต้องทำงานบวกกับ setting ด้วยมันค่อนข้างยากครับใช่ทำงานกับทุกคน
จริงครับ
ที่แบบ มันจำกัดด้วยเวลาจำกัดด้วยอะไรหลายๆอย่างมันต้องเร่งกันหมดเลยอะไร ใช่ก็ ถ้าผ่านเรื่องนี้ไปได้ก็ น่าจะได้อะไรเยอะเลยครับ
จริงๆมันมีเรื่องเทคนิคด้วยครับเพราะว่ามันเทคนิคมันต้องใช้บางอย่างมันใช้
ครับ
CG มันเลยต้องมีถ่ายแบบถ่ายปุ๊บ
ใช่ใช่
แล้วก็ต้องทำหนึ่งสองสามสี่
ครับ
คือในบางครั้งที่เราต้องใช้ CG เราก็จะมีทีม CG มาแบบอยู่ร่วมกับทีมกำกับด้วยอะไรเงี้ยครับเพื่อที่ให้มันแบบเขาไปทำงานต่อได้อะไรเงี้ยแต่ว่าทางน้องเข็มเองอะก็หนักมากท้าทายมากแต่ว่าที่หนักสุดคือรู้สึกว่าเรื่อง
ครับ อืม หนักหนัก
energy
ใช่
เพราะว่า ส่วนมากมันจะมีน้องเขมอยู่ในทุกซีน even เรามีบทไม่มีบทแต่ว่ามักจะมีอยู่ด้วยเป็นแบบ reaction หรืออะไรอย่างเงี้ยเลยรู้สึกว่าเราต้อง holding ความเป็นแบบ energy ไว้ตลอด เราไม่มีทางที่แบบ4 โมงแล้วเราจะเริ่มเหนื่อยแล้วอะไรเงี้ยเราต้องอยู่กับทุกซีนแล้วเรายังเหมือนเดิม แล้วเรามันจะเป็นคนที่เข้าซีนคนซีนแรกซีนหนึ่งแล้วก็ไปจบที่ซีนสุดท้ายอะไรเงี้ยอยู่ตลอด อย่างพ่อครูเขาจะมีแบบตามมาตอนค่ำ4 โมง5 โมงเข้า
ใช่
night อะไรเงี้ยแต่เราอ่ะเช้าก็ออกกลางคืนเราก็อยู่ คือพี่จะอยู่ เพราะเรื่องนี้ชื่อว่าเขมจิราต้องรอด
ใช่
ทุกคนบอกกับหนูอย่างนี้
ต้องรอดต้องรอด
เพราะฉะนั้นยังไงก็มีเขมจิราอยู่
เออแล้วน้องปิง
เออ
boost energy ตัวเองยังไงอ่ะ
เราบูได้ยังไงคะเราดูการ boost energy
ก็หาของอร่อยกินมากในกอง
เขากินเยอะมากอยู่ในกองอ่ะกินทุกอย่างเลย
หรือ แล้ว มีเมนูต่อไปหรือยัง
เมนูต่อไปเหรออะไรดีอ่ะ กินไม่ออก
คือหมี่ไก่ฉีกก็กินไปแล้ว
อะไรอีกอ่ะ
นั่นโน่นนี่ก็กินไปแล้วส้มตำก็กินไปแล้ว
ส้มตำไปแล้ว อะไรอีก
มีเมนูใหม่หรือยังครับคิวต่อๆไปเนี่ย
หมูกระทะไหม หมูกระทะในกอง
หมูกระทะ
อุ้ยน่าสนใจอยากกิน
เฮ้ย ไม่แน่นะ ถ้าวันไหนเลิกเร็วอาจจะได้กิน
มีไหมเนี่ย
คาดหวังเลยนะ
ตอนนี้ราคาไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับสำหรับ
ตอนนี้ก็ โหเพิ่งเริ่มต้นเลยฮะก็ตอนนี้10กว่าคิวใช่ฮะก็ถ้าตีรวมๆก็น่าจะประมาณ15เนาะ
ประมาณฮะ
5% อะไร ใช่ใช่เพราะว่าอย่างที่บอกว่ามันเป็นงานที่เรียกว่างานใหญ่เลยแหละฮะแล้วก็ detail ค่อนข้างเยอะ แล้วก็ทำงานแข่งกับเวลาด้วยคือบางทีอาจจะถ่ายได้ค่อนข้างน้อยเพราะว่ามันเป็นซีนใหญ่ ใช่จำกัดด้วยเวลาจำกัดด้วยสถานที่อะไร ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปแต่ได้ดูแน่นอนครับปีนี้ครับ
สุดท้ายนี้อยากให้ชมหน่อยตั้งแต่คิวแรกจนถึงคิวนี้ partner ของตัวเองเก่งขึ้นยังไงบ้าง
เขาเก่งตั้งแต่คิวแรกเลย
เก่งน้ำปิง
เขาเก่งน้ำปิงตั้งแต่คิวแรกเลยผมรู้สึกว่า ตัวเขาคือ3 2 1คือสามารถสวมน้องเข็มเข้าไปในร่างของเขาได้เลย อันนี้ผมพูดได้เลย คือทุกครั้งที่ผมเห็นเขาแสดง inner ของเขามันแทบจะไม่ใช่น้ำปิงเลย มันแทบจะเป็นน้องเข็มจริงๆอะไรแบบนี้ซึ่ง
คือดีไหมครับเนี่ย
ดีดีดีมันดี
ดีไหมอ๋อโอเคโอเค
ในด้านคนนอกมองไปอะไรแบบนี้ผมรู้สึกว่าเขาเก่งแล้วเขาโตขึ้นเรื่อยๆเขาจริงจังกับ part การทำงานของเขามากๆอะไรแบบนี้ซึ่ง ผมว่ามันเป็นข้อดีในการทำงานในสายงานนี้
อยากบอกอะไรเขาไหมคะมองตาแล้วบอกได้นะ
เก่งน้ำปิงมาก
อ่ะน้ำปิงพี่เก่ง
อ่ะน้ำปิงบ้างน้ำปิง
น้ำปิงก็รู้สึกว่า อยากจะชื่นชมพี่เก่งในแง่ของการทำการบ้านละกันครับ เพราะว่าอย่างตัวละครน้องเขมเนี่ยเป็นตัวที่ หนักเรื่องอารมณ์ด้วย แต่ว่าพ่อครูก็หนักเหมือนกัน แต่ว่าในเวลาเดียวกันคือ พ่อครูเนี่ยต้องดูในเรื่องของแบบภาษาอีสานด้วย แล้ว nature เขาเป็นคนภาคเหนือ เพราะฉะนั้นมันจะเป็นการคิดสองต่อเหมือนเราไปเล่นหนังแบบ หนังที่มันยากขึ้นอีกขั้นหนึ่งแบบภาษามันต้องคิดอีก method หนึ่งอะไรเงี้ย so เขาต้องทำการบ้านหนักมาก ไม่ใช่ว่าแค่จำบท แต่มันคือการจำแล้วต้องแบบ translate มาเป็นภาษาที่มันเป็นภาษาพื้นถิ่น พร้อมกับมีคนมา correct ว่าเฮ้ยที่อยู่พูดอีสานเนี่ยมันคืออีสานที่เป็นอีสานอุบลไหม มันคือถูกต้องหรือยังบางอันมันเหินขึ้นสูงลงอะไรเงี้ย เราไม่อยากให้คนที่เขาอยู่ในพื้นที่ฟังแล้วมันแบบรู้สึกแปลกก็เลยค่อนข้างแบบ strict กับเรื่องนี้มากเขาก็เลยจะได้รับบทหนักเรื่องนี้ก็รู้สึกว่า เก่งน้ำปิงมากที่ผ่านมาได้ขนาดนี้ บางทีคือพูดอีสานยาวแบบ คือว่าวไปนั่นไปนี่ไปโน่น คือว่าวไปเลยจนเราอึ้งว่าเฮ้ยพี่เป็นคนอีสานปะเนี่ยหรือยังไงแต่ก็เก่งน้ำปิงมากครับ
ครับ